โอเค ตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าลิงก์นี้แล้วนะครับ วิธีการเคลมเหรียญก็ไม่ยากนะครับสำหรับท่านใดที่มี Trust Wallet นะครับ ก็จะง่ายเลยนะครับ หรือว่าใช้ MetaMask Wallet ก็ได้นะครับ โอเค เราเข้าไปเคลมเหรียญกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนนะครับ ที่ส่งมาให้นะ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการมาที่เว็บไซต์เสร็จแล้วนะครับ เราเลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ มาที่ บี เอส ซี Scan โอเค จากนั้นเราไป add token กันก่อนนะครับ ไป copy นะครับ contract address นะครับ กดคัดลอกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปที่ Trust Wallet ของเรานะครับ พอเราไปที่ Trust Wallet ของเราเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นให้เราไป add token นะครับ เราก็ไปที่ สองขีดด้านบนนะครับ สองขีดด้านบน จากการ add token นะครับ เลื่อนลงมาให้สุดเลยนะครับ เลื่อนลงมาสุดแล้วเราจะเห็นว่า add custom token นะครับ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้เราเปลี่ยน chain นะครับ จาก Ethereum ให้เป็น บี เอส ซี นะครับ กดเลยนะครับ อ่า เราก็เลือก Smart Chain นะครับ อ่า จากนั้นเปลี่ยนเป็น Smart Chain แล้วให้วาง Contract Address นะครับ กดวางเลยนะครับ อ่า พอวาง Contract Address แล้ว อันนี้เราก็ add token ได้แล้วนะครับ กด done นะครับ ครับผม กด done โอเค เป็นอันว่าเสร็จนะครับ จากนั้นเราก็ไปดูนะครับว่าโทเค็นของเรามาแล้วหรือยัง มาแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้ add ไปแล้ว โทเค็นของผมก็มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นวิธีการเข้าไป AirDrop นะครับ เราก็มาหน้านี้เลยนะครับ พอจากนั้นเราไปเอาลิงก์ที่เพื่อนให้มา ที่เพื่อนให้มานะครับ เราไป copy ลิงก์เลยนะครับ ทั้งหมดเลย นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะฮะจะวงให้ดูนะครับ copy ลิงก์ตัวนี้นะครับ อ่า copy ลิงก์เสร็จแล้ว เราก็คัดลอก กดคัดลอกเสร็จแล้วไปที่ Trust Wallet อีกทีนะครับ เอาไปวางนะครับ วางตรงช่องนี้นะครับ กดวางได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็กด enter ทีนึงหรือกดถูกก็ได้ตึ้มโอเค จากนั้นให้เปลี่ยนระบบนะครับ เป็นจาก Ethereum นะครับ เป็น Smart Chain นะครับ กดเปลี่ยนเลย อ่า โอเค เราก็เปลี่ยนเป็น Smart Chain นะครับ เสร็จแล้วเป็น Smart Chain แล้ว จากนั้นให้เรา อ่า ไปเอา address กระเป๋าของเรานะครับ เราไปที่ wallet นะครับ ถ้าไปไม่ถูกก็ดูนะฮะ นี่ wallet เราก็ไปเลยนะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นเราไปเลือกเหรียญนะครับ เลือกเหรียญที่เรา add เข้ามา กดคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค จากนั้นให้เรากด รับเหรียญนะครับ กดเข้าไปเลย copy กด copy นะครับ แล้วก็ไปที่ adapt นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย อ่า โอเค network ที่เราได้นั่นไปแล้วมันจะอยู่ด้านบนนะครับ เราจะอยู่ด้านบนนี้ นี่ เราคลิกเข้าไปเลยนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วให้วาง address นะครับ บี พี ยี่สิบ กดวางเลยนะครับ จากนั้นกด get กดเลยนะครับ สีเหลืองนี้นะครับ จากนั้นเราก็จะเห็นนะครับ ลิงก์นะครับ เห็นแล้วต่อไปให้เรามากด claim airdrop ตรงนี้นะครับ เรากด claim airdrop เลยนะครับตึมอ่า ก็จะขึ้นเครื่องหมายแบบนี้นะครับ กด approve ไปเลยนะครับ กด approve กด approve เลยนะครับ เรียบร้อยเราไปดูเหรียญกันนะครับ ก็จะเห็นข้อความเข้ามานะครับ ตรง wallet เรากดเข้าไปดูนะครับ เมื่อกี้ผมมีอยู่ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญ ไปดูตอนนี้มี หนึ่งพันหกร้อย เหรียญแล้วนะครับ นี่วิธีการเคลม AirDrop โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ นะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ